โอเค โอเค วันนี้มาเจอกันนะครับกับ รถสปอร์ตในตำนานอีกคันหนึ่งรถสปอร์ตที่เข้าถึงได้ง่าย โดยเฉพาะปัจจุบันราคาจับต้องได้อีกแล้วนะครับ ราคาล้านบวกลบของเรา คือรถเบนซ์ Mercedes-Benz SLK ตัว สองร้อย ซี จี ไอ คือเครื่องเบนซินนะครับ ตัวนี้มีขายตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ที่เข้ามาในเมืองไทย รุ่นแรกๆ ตอนนั้นก็คือเข้ามาที่ราคาเปิดตัวที่ สี่ ล้านกว่าๆ ตอนหลังมีการปรับทาง Mercedes-Benz Thailand มีการปรับให้ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ ก็จะราคาจะลงมาเหลือ สาม ล้านปลายๆประมาณนั้น ปัจจุบันอย่างที่เห็นสภาพอย่างนี้ ล้านนิดๆ ถึง เก้าแสน กว่าๆได้ขึ้นอยู่ตามสภาพกับราคานะครับ นี่คือ slk200
เป็นรถศูนย์เบนซ์รถไทย นะครับ ซื้อปลายปี หนึ่งหนึ่ง นะจดทะเบียน หนึ่งสอง รถคันนี้ออกที่ศูนย์เบนซ์ที่ภูเก็ต นะครับผมเป็นมือที่มือที่สามหรือสี่อะไรประมาณนี้แหละ ซื้อรถตอนนั้นซื้อรถมือสองมานะครับ แต่ตัวนี้เป็น เอ เอ็ม จี ครบทุกอย่างเป็น keyless นะครับ Auto Lock แล้วก็ Full เอ เอ็ม จี ทุกอย่างเป็น เอ เอ็ม จี หมดทั้งคัน รถคันนี้ทำอะไรมาทำสีเลย ผมผมไม่อยากได้สีบรอนซ์ผมก็เลยไปเปลี่ยนสีเป็นสีดำแค่นั้นเลย ตรงไปตรงมาทั้งหมดรถคันนี้เข้าที่ Starfac ไม่ไม่เคยเข้าที่อื่น ครับขับสนุก ข้อดีเหรอ ผมว่าคันนี้ขับแล้วหล่อนะ เอาเอาแรกก่อนนะ ขับหล่อจริงคือคือเราเป็นคนขับรถเร็วนะ แต่กระบวนคือถ้าซื้อ slk มาขับเร็วอ่ะสาวไม่เห็นหรอก ขับมาต้องขับช้าๆฉายให้สาวๆเห็นว่าอ่ามีรถ ข้อที่สองคืออยากมีรถเปิดประทุน มันก็เป็นรถเปิดประทุนที่ไม่ต้องไปเก็บหลังคา มันไม่ต้องไปหาที่วางหลังคาเหมือนเหมือนรถไอ้รถญี่ปุ่น เอ็ม อาร์ ทู อะไรพวกนั้นมันก็ต้องหาที่เก็บหลังคาใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องเก็บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บของมันได้เลย แล้วก็อ่าขับคันนี้เคยขับไปเชียงใหม่ สนุกดี แต่ถามว่าในกรุงเทพใช้ดีไหมดี แต่อันเนี้ยมันมีข้อสำหรับคนที่ไม่เคยขับรถหน้ายาวเนี่ยจะปวดหัวหน่อย คือรถคันนี้มันเป็นหน้ายาว ปกติอะเราจะเลี้ยวมุมเลี้ยวเราจะอยู่แค่กระจกใช่ปะแล้วเราจะเลี้ยวได้ไม่ได้ คุณต้องเผื่อถึงเผื่อถึงเบาะหลังเลย ถึงไหล่คุณเลย คุณเลี้ยวไม่ได้ เพราะเลี้ยวเมื่อไหร่ฟาดทันที คือมันจะเบียด คือคุณต้องเผื่อข้างหน้าไปอีกหน่อย นะ ขับขับเดี๋ยวเขาเขาเดี๋ยวจะรู้ว่าเฮ้ยเหมือนขี่จักรยานแล้วนั่งเบาะหลังอะอารมณ์นั้นนะอารมณ์นั้นนะ
เลี้ยวกว้างๆหน่อย
เออเลี้ยวเผื่อๆหน่อย นะครับแต่จังหวะการมุดจังอะไรเนี้ยเยี่ยม เพราะว่ามันมีอีกระบบอ่าในเนี้ยมันจะมี อ่าปรับโช้คให้มันหนึบขึ้นได้มันตัวนี้เป็นโช้คไฟฟ้านะกดปึ้งโช้คมันจะหนึบขึ้นแล้วก็ จะ handle ได้ดีขึ้น
ก็รถคันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่เบนะครับคุณเบเจ้าของ Thailand Barista School เอส ซี เอ Trainer นะครับลองดูรายละเอียดใน description เราใส่ไว้ให้นะครับมีลิงก์อยู่ในนั้น คือเป็นโรงเรียนสอนทำมาสอนชงกาแฟมีใบ cert ได้จาก เอส ซี เอ เลยนะครับแล้วก็ อีกนิดนึงฝากไว้นิดนึง เจ้าของสนใจขาย ถ้าสนใจก็ติดต่อแกได้เลยที่โรงเรียน Thailand Barista School นี้ได้ นี่นะครับดูภายนอก อันนี้ก็ตัว เอ เอ็ม จี Package slk สองร้อย ก็มีสปอยเลอร์หลัง นี่แล้วล้อด้านข้างโปรไฟล์ด้านข้างสวย ล้อสิบแปดนิ้วหน้าหลัง นี่สองสี่ห้าสามห้า สิบแปด ข้างหน้าเป็นสอง สองสองห้า
สี่สิบ
สองสองห้าสี่สิบอ๋อสิบแปดโอเค หน้าหลังไซส์ไม่เท่ากัน ออกทรงสปอร์ตสปอร์ต หลังคา ลาดด้านหน้าไฟพวกนี้น่าจะเป็นซีนอนอยู่ยังไม่เป็น แอล อี ดี ช่วงนั้น สิบกว่าปี เนี่ยจะมีปัญหานิดนึงรถสิบกว่าปีพวก พวกเลนส์พวกนี้ จะเริ่มแตกลายงา แต่น่าจะยังขัดได้อยู่ ขัดถ้าไม่ได้จริงก็อาจจะต้อง ต้องอะไรอะ
เปลี่ยนกรอบ
เป็นเปลี่ยนกรอบแล้วคันนี้เปลี่ยนกรอบแล้วเปลี่ยนทั้งโคมแต่เปลี่ยนทั้งโคมอาจจะเปลี่ยนได้อยู่มีของมือสองน่าจะมีของเล่นอยู่เยอะ จริงมันมันสวยลงตัวไม่ต้องทำอะไรมากมายครับ เบรกก็เบรกใหญ่พอสมควรด้านหน้าเห็นไหมเบรก มีเจาะรูระบายความร้อนมาแล้ว มีจานเบรกเจาะระบายความร้อนเบรกก็ใหญ่ขึ้นนิดนึง
แต่เบรกดีนะ
เบรกอยู่ดีน้ำหนักเอ้ยนั่นใช้ได้เลย ตัวนี้มันจะเป็นพวก พวกตระกูล slk เวลาก่อนจะปิดหลังคาต้องจะมีตัวปิดนี้ก่อนถ้าเราไม่ปิดเหมือนกันของไว้มันจะเปิดเปิดประทุนไม่ได้ อันนี้ยังดีกว่าตัวตัวหนึ่งเจ็ดศูนย์จะเป็น ผ้าใบสไลด์มาปิด ประมาณนั้น แต่นี่ยังยังนอนได้เลยวัดนอนได้เนี่ย
ฮะ
<laughs>
ที่วัดไม่มา
นั่งได้นะเออยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่แต่นอนอาจจะไม่ได้เต็มคันแล้วตอนนี้ โอเค ถังน้ำมัน นี่ไงเก้าสิบห้า มินิมัมเก้าสิบเอ็ด
ไม่แก๊สโซฮอล์
เขาไม่ได้เขียนแต่ถ้าไปดูสเปคจริงๆน่าจะ อี สิบ อะ รองรับ อี สิบ อี สิบ ก็คือแก๊สโซฮอล์ธรรมดาถ้า อี ยี่สิบ ก็คือ นั่นบ้านเรา ไอตัวตัว อี ยี่สิบ มาเปิดฝากระโปรงดูดูด้านหน้ากันนะครับ เปิดมาเดี๋ยวจะเห็นเครื่องตัวนี้คุ้นๆ อยู่ใน อยู่ในเบนซ์หลายรุ่นนะครับ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เทอร์โบที่เห็นตัวนี้ ซี จี ไอ อ่าอยู่ใน A ก็มี A class ก็มี A อาจจะวางด้าน ด้านนี้มี A มี C class มี slk มี E E มี E สองร้อย E สองห้าศูนย์ พวกนี้บล็อกเหมือนกันเลยครับหน้าตาอย่างนี้ เครื่องนี้ก็วางวางยาวด้านนี้ ทุกๆอย่างค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบคงทนดีนะตัวนี้ จุดอ่อนเขาก็มีบ้างนิดหน่อยมีเรื่องระบบน้ำเรื่องอะไรถ้าใช้ไปนานๆก็จะมีเรื่อง อ่าเรื่องหม้อน้ำเรื่องเรื่องปั๊มน้ำ แล้วก็จะมีเรื่องหัวฉีดหน่อย ในระยะยาวใน ในเวลาใช้ไมล์เยอะๆนะครับ แต่เอาจริงๆก็ค่อนข้างทน มันอยู่ในรถรถหลายตัวอะไหล่หาง่าย อะไหล่ในเมืองไทยหาง่ายอู่ซ่อมเยอะอู่นอกเยอะ นะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งพวก พวกช่วงล่างพวกอะไรตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมาย ไม่ได้เป็นถุงลมไม่ได้เป็นแต่มันมี มีช่วงล่างที่ปรับได้ได้เป็นตัวโช้คมันปรับปรับสปอร์ตได้นะครับ ตัวนี้รีวิวภายในก็อย่างที่เห็นมันลองดูในเก๊ะมีอะไรบ้างลองดูสิ
เนี่ยไม่กล้าเปิดเลย
อันนี้รถรถใช้งานจริงครับแต่ว่ากว้างนะพูดถึงมีสองชั้น
เออ
ข้างบนข้างล่าง
นี่ก็ใส่
ใส่ของได้เยอะอืมใส่เอกสารได้ยังใส่ของอย่างอื่นได้อยู่ข้างใน
เอกสารรถรถ เนี่ยม่านบังแดดเป็นแบบนี้
อ่าเป็นเปิดลงมา อันนี้เปิดปึ้ง
มีกระจกว่ะ
อืม พูดถึงต่างๆก็ความรู้สึกก็ดูความรู้สึกพรีเมียมดี คันนี้มันอยู่ที่เนี่ยอย่างคันนี้คันนี้ที่บอกวิ่งมาแสนกิโลแสนนิดๆพวงมาลัยยังโอเคอยู่ คิดว่ายังไม่น่าจะหุ้มใหม่นะตอนนี้ น่าจะ
อันเดิม
น่าจะเดิมๆอยู่พวงมาลัยเบาะเบาะอาจจะมีสึกหรอบ้างมีนั่นบ้างแต่จริงๆเบาะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีจริงๆเบาะคันนี้ทำความสะอาดหน่อย สามารถซ่อมทำสีดูใหม่ได้ ไม่ไม่ไม่ขาดไม่อะไรไม่ยุบ แต่รถรถพวกนี้ส่วนมากจะวิ่งไม่ค่อยเยอะคันนี้สิบสองปีวิ่งมาแสนโลถามว่าเยอะไหมมันอาจจะดูแล้วเหมือนกับเยอะสำหรับ รถสปอร์ตรถสปอร์ตส่วนมากไม่ได้ขับทุกวัน เพราะบางคันบางคันเนี่ยบอกบอกตรงเลย slk เนี่ย วิ่งหลักหมื่น มีเยอะนะ
อืม
แต่แสนโลจริงๆถือว่าไม่ไม่ได้เยอะสำหรับรถสำหรับรถสิบสองปี เพราะว่าก็ถึงปีนึงไม่ถึงหมื่นถือว่าน้อยมาก รถสปอร์ต ระหว่างนี้เราก็ดูก็คือเนี่ยพวกนี้ก็ทั่วๆไป ปรับอุณหภูมิ ซ้ายขวา มีขึ้นลงซ้ายขวาปรับได้หมดออกหน้าออกนั้นออโต้ อันนี้ อ๋อนี่ไงมีมี
โช้คสปอร์ต
มีโช้คสปอร์ตด้วยน่าจะแข็งขึ้นหน่อยอ่านี่เราปรับเป็นโหมด สปอร์ต อืม อันนี้เป็น S แล้ว อ่า โหมดสปอร์ตเดี๋ยวมีช่วงว่างนิดนึง จะใช้วิธีแบบ เท้าซ้ายเหยียบเบรกแล้วก็ เรียกว่า brake boost นะครับ คือเหยียบเบรกแล้ว เท้าขวากดคันเร่ง แล้วก็ปล่อยเท้าซ้ายออกตัวนิดนึง แต่อย่าทำบ่อยเดี๋ยวเกียร์พังครับ จะรอจังหวะรถว่างนิดนึง ลอยครับ มีท้ายดึงๆหน่อยแต่ไม่ถึงกับกระชากเนาะตอนออกไม่ค่อยกระชากเลย
มันไม่ยอมให้ออกเอียดนะ
อืม มันปิดอ๋อต้องปิด traction control อีก อ๋อลืมไปอีกขาดอีกนิดนึง อ๋อใช่จะมีจะมีปิด traction control ได้ลืมไปปิดได้ อ่า traction control off แล้วปิดตัวนี้เมื่อกี้เหมือนกับจะมีการล้อฟรีนิดนึงครับ ถ้าพอมันจะฟรีปุ๊บก็ระบบจะเข้ามาตัด ตัดพลังออกตัดไอ้ตัดน้ำมันหน่อย ก็ไม่ถึงกับเอียดอะเนาะแต่ แต่ก็ดีขึ้นหน่อย
แต่ดึงหน้าเชิดอยู่
อืม ดึงหน้าเชิดขึ้นมาหน่อยก็ก็รถสปอร์ตก็พอได้เนาะพูดถึง รถสิบกว่าปี ราคาตอนออกมารุ่นนี้แปลกดีตอนออกมาราคาแรกๆนะครับจะเป็น อ่าออกมาตอนแรกเลยพอที่ที่ดูในประวัติสองพันปีสองพันสิบเอ็ดประมาณเดือนสิงหารับจองสี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น ช่วงนั้น แล้วพอปีถัดไปพอผ่าโผล่ผ่านมา สองสาม ปี อ่าราคาเหลือ อ่าสามล้านไปปลายสามล้านแปดอะไรอย่างเงี้ย พอผ่านมาอีกสักพักราคาก็ลงมาอีกจริงๆอะไรเงี้ยเรามาบ่นว่ารถจีนออกมา แป๊บหนึ่งสองสามเดือนราคาลงรถยุโรปก็ไม่ใช่เล่นๆนะ <laughs> ออกมาตอนแรกราคาสี่ล้านกว่าเฉยอย่างเงี้ยนี่ slk ออกมาสี่ล้านกว่า คนก็ซื้อกันเมื่อก่อนแต่อาจจะซื้อไม่ เทน้ำเทท่าแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นเนี่ยบ่นรถจีนแล้วบ่นทำไมรถเขาออกมาแบบสามเดือนแล้วราคาก็เห็นเห็นเลยรถรถฝรั่งก็ทำ <laughs> โดนกันทั่วหน้า <laughs> นี่เลยครับ นี่ Navigator ไม่มีถนนที่เราอยู่ปัจจุบัน <laughs> โบไปไม่ถูก
ยังเป็นซอยอยู่เลยอะ
<laughs> ไปไม่ได้ครับถนนเส้นนี้ เป็นซอยหมดตรงนี้แล้ว อันนี้เราอยู่กลางอากาศ ราคาปัจจุบันอยู่เท่าไหร่นะแบงค์ ล้านหนึ่งใช่ไหมครับ
ล้าน
เนี่ยร้านบวกร้านบวกลบอ่ะเนาะ
ล้าน อืมล้าน เก้าแสนถึงล้านสองล้านสามแล้วแต่สภาพผมว่า
อย่างเห็นถูกที่สุดก็น่าจะอยู่แบบแปดแสนกว่ายังเห็นเลยเนาะ
เก้า เก้าแสนเก้าเก้า
เอาเก้าแสนเหรอ อืม เก้าแสนยังเห็นโอเคนะ ล้านกว่าแล้วก็ถามว่า คุณอยากได้รถสปอร์ตขับเท่ๆก็โอเคนะ แต่ก็อย่างว่าตอนนี้ณปัจจุบันยิ่งณตอนนี้รถ ลดราคาล้านบวกลบนี่เยอะมาก โดยเฉพาะรถ รถจีนรถ ญี่ปุ่น รถอังกฤษเอ้ยรถรถฝรั่งรถยุโรปทั้งหลายแหละแต่ละค่ายราคาต่างกันแล้วก็ราคาแบบ อย่างตัวนี้รถสปอร์ตลงมาเหลือล้านหนึ่งอีกตัวที่เรารีวิวไปแล้วก็คืออย่าง เอ สองร้อย ตัวใหม่ รถสองปีราคาก็เหลือล้านหนึ่งเหมือนกัน
อืม
เครื่องพูดถึงเครื่องตัวเล็กแต่ว่าแรงม้าเท่าๆกับตัวนี้เลย
อืม
ราคาเท่าๆกันเลยตอนนี้ ตัวเลือกเยอะนะครับ ลดราคาหนึ่งล้าน
หรอกผมว่า เอารถสปอร์ตนั่งสองคนอ่ะ
อ่า
มันตัวเลือกมันน้อยนะ
ถ้ารถสปอร์ตนั่งสองคนตัวเลือกน้อยใช่ใช่
เปิดประทุนได้ด้วยก็น้อย
โอ้ถ้าเปิดประทุนได้เปิดประทุนนี่จบเลยนะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะเอาจริงๆมี
แซดโฟกับไอ้มันอ่ะไอเนี่ย
ใช่ แต่พูดถึงเปิดประทุนราคาอย่างนี้นะ อันนี้ราคาดีนะ
เดี๋ยว
อ๋อ
ก็ยังว่าอยู่ว่ามัน
เพราะว่าอันนี้ราคาดีถ้าถ้าเอาเปิดประทุนนะถ้าเน้นบอกอยากได้รถสปอร์ตเปิดประทุนนะจบเลยอันนี้ราคาดี เพราะว่าถ้าไปเจอ
เจอโทรศัพท์เข้า
เจอโทรศัพท์เข้าไปก็จบ อือหือ
อ่า
โอ้ถ้าเปิดประทุนนี่จบจริงๆนะ เพราะว่าล่าสุดที่ดูมามีจำได้ไหม New Beetle เปิดประทุน ปีไม่ห่างกันเลย
เท่าไหร่
<laughs> สองล้านกว่า
อ่า
เพราะรถมันมีน้อย
อืม
เนี่ยสองล้านกว่า
แซด โฟร์ ก็ล้านกว่าล้านกลางด้วย
เออแซดโฟร์ล้านกว่าใช่ ถ้าพูดถึงราคาเนี่ย
เออ
ถ้าเอาราคาอย่างเดียวถ้าเราไม่ไม่ไม่นับอ่าไม่นับแคมรี่มันอะไรไม่เกี่ยวแล้วคันนี้คือเราพูดถึงรถสปอร์ตเปิดประทุนสองประตูแล้วก็แบบ อ่า maintenance ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายแล้วมีรถเยอะนะ
อืมอืมอืม
มีรถใช้ในท้องตลาดเยอะเนี่ย slk นี่จบเลยนะ
อ่ะมีให้อีกอันนึงนึกออกไวๆอ่ะ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์
โอ้ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ มันมันอาจจะคนละคลาสนะเอเอ performance ไม่ได้นะ
ก็ใช่ไงถ้าสมมติว่า
มันมันจะเบาๆอืม
ราคาราคาไม่หนีนะเก้าแสนกับล้านนึงเนี่ย
ใช่ ใช่
ขับไอ้นี่
ขับไอ้นี่อาจจะ
กับกับเอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ อ่ะ
อืมพวก เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ไม่ใช่ตัวแรกไง ถ้า เอ็ม
อ่า
เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวแรกเนี่ยตัวรุ่นแรกๆเลยนี่ก็ราคาประมาณประมาณนี้อีกแต่ราคาอาจจะมีขึ้นได้ไง
อ่า อืม
อาจจะมีขึ้นได้พวกตัวแรกๆแต่ถ้าถ้าเป็นตัวหลังๆราคามันลงนะ
อ่า
หลังๆลงๆไม่ไม่เหมือนรุ่นแรกๆไม่เหมือน Mark วัน เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ แต่ประสิทธิภาพจริงๆมัน เขาเป็นรถสปอร์ตเบาๆน้ำหนักเบา ขับดี
อืม
แต่ มันก็มันตัวนี้มันจะแรงกว่าไง
ถ้าไม่งั้นก็จะไปต้องไป E Coupe อย่างนั้น
โอ้ถ้า E Coupe เปิดประทุนถ้าเปิดประทุนจะไม่ได้แล้ว
ราคาราคาไม่ได้อ่ะ เออหลังคาแดงไอ้พวกนั้นอ่ะ
อ่า พวกนั้นแพงนะ
เออ
E หรือ C ออต C ไม่ค่อยเห็น
เออไม่มันจะเป็น E Coupe ไง
อืม E E Coupe เปิดประทุนใช่มีสองร้อย
เออ
สองร้อยห้าสิบ สามร้อยอะไรต่างๆมีมีหลายตัวแต่ว่า ใช่เออมีตัวเดียวกันเลยที่เป็นสองร้อย ซี จี ไอ ไง
อ่า
เหมือนพี่ใหญ่ไงจำได้ไหม
อ่าก็คือ
สองร้อยซี จี ไอ นั่นแหละโอ้โหนั่นสองล้านอยู่เลยมั้งตัวพวกนั้นน่ะ
แต่มันก็จะมีไฟสี่ดวงอ่ะได้ แต่ก็ไม่ได้ล้านกว่า
ล้านกว่าได้ ไม่น่าได้นะ
เออ ล้านปลายอะแล้วอ่ะ
อืมยังล้านปลายอยู่เลยพวกนั้น
แต่อันเนี้ยล้านเดียว
โอ้ พวกนี้ตัวนี้ค่อนข้างถูกนะ
ขับ ขับเหมือนกันด้วยนะ <laughs> มันเล่นไปอ่ะ
เครื่องเดียวกันเครื่องตัวเดียวกันเลย เครื่องเกียร์น่าจะตัวเดียวกันเลย เออแปลกเหมือนกันตัวนี้ราคาค่อนข้างเพราะรถมันเยอะไงเพราะรถตัวนี้ตัวมันเยอะอยู่
เยอะ
อืมอืม
อ่ะถ้าสมมติเทียบกับ พวกมันเองเนี่ย สองร้อย สองห้าศูนย์
คูสองห้าศูนย์น่าจะขับดีกว่าเยอะเลย สองห้าศูนย์น่าจะแรงใช้ได้เลยนะเพราะตัวนี้ร้อยแปดสิบสี่แรงม้าสองห้าศูนย์มันสองร้อยนิดๆแล้ว
ผมก็เคยขับสองห้าศูนย์ตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่งอ่ะ
อ่าฮะ
กินน้ำมันหลับเลย
เครื่องสองห้าศูนย์ใช่ไหมเหรออืม
รถด็อกเตอร์
อืมอืมเป็น ซี จี ไอ เหรอเป็นเป็นเบนซินใช่ไหม
อ่า เบนซินที่ล็อตที่เอาเข้ามาแล้วหาน้ำมันเติมยากๆอ่ะตอนนู้นอ่ะ
อืม
ต้องเชลต้อง
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ที่หาข้อมูลได้แล้วเมื่อกี้ที่ดูอยู่คือตอนที่เขาเปลี่ยนเป็นเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้รุ่นนี้รับรองรับ
เออ
อี ยี่สิบ ได้ราคาลง
เออ
เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องภาษี
เออ
อ่าเบนซ์ไทยแลนด์ทำให้ราคาลงมาได้เพราะว่าเป็นรองรับ อี ยี่สิบ
เออ
เท่านั้นเองรับ อี ยี่สิบ ได้เหลือสามล้านปลายๆ
เออ
ตอนที่ออกมาใหม่ พูดถึงตัวนี้ถ้าถ้าถ้าเราเอามาเล่น เอามาเทียบ ที่เป็นรถเปิดประทุนจริงๆที่ได้รถเปิดประทุนจริงๆเนี่ย ตัวเทียบยากเนาะ
อืม
กับราคาของมันไง
อืม
คันนี้อยู่ที่สภาพแล้วอย่างคันนี้สภาพคันนี้วิ่งประมาณแสนกิโล
อืม
อ่า คันนี้เลยประวัติที่เราดูก็คือโอเคมีอ่าสองสาม
อืม
มือเปลี่ยนมาแล้วใช่ไหมแต่เป็นรถเบนซ์รถรถศูนย์ไทยแลนด์รถเบนซ์ไทยแลนด์ส่วนมากก็รถรถศูนย์เบนซ์หมดแหละไม่ค่อยมีรถนำเข้าหรอกครับ มันนำเข้ามาก็สู้ไม่ได้
อืม
แล้วก็เรื่องแต่เรื่อง warranty ไม่ต้องพูดถึงมันหมดแล้วแหละตอนนี้ก็คือซ่อมทั่วไปเอา หลักๆหลังคาแต่หลังคาตัวนี้ปัญหาน้อยกว่าตัวหนึ่งเจ็ดศูนย์ ตัวหนึ่งเจ็ดศูนย์หลังคาปัญหาเยอะอยู่
อ่า
อ่าซ่อมหลังคาที่บานเลย ตัวนี้เขา พัฒนาขึ้นมาเยอะแล้วแล้วเร็วขึ้นเยอะ หลังคาที่เราที่ขับขับดูรู้สึกมัน ไม่ค่อยได้ยินเลยข้างนอกมันนิ่งๆเนี่ยมันเวลาปิดก็เหมือนกับรถคูเป้ธรรมดาเลย เวลาเปิดก็เป็นเปิดประทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเจ็ดหนึ่งอะยังมีลมเข้า
หนึ่งจุดหนึ่งขับละเอียดอะไรหลังคาดัง
อืม
หลังคาดังลั่นเลยตัวนี้มันนิ่งกว่าเยอะ
อืมแต่ก็ขับระวังอันเนี้ยเวลาปรับเบาะอย่าอย่าไปชิดหลังเยอะอะมันเอียดออสอะ
อ๋อใช่ใช่ มันจะเบียดอยู่
เดี๋ยวทำให้ดูไหม
อืมอ่าอ่าดันไปให้ชนใช่ไหม นี่ไงดังเนี้ยได้ยินอยู่แล้ว อืม ข้างนี้ได้ยินอยู่ นี่เออ
เนี่ย พอพอปรับพอปรับชนปุ๊บ เอียดออสเลยอะ เนี่ยนั่น
<laughs> ก็ธรรมดาคือ จริงๆแล้วถ้าเราปรับไม่สุดมากมันสามารถวางวางของได้นิดนึงใส่ของนิดหน่อย
ต้องต้อง เออ
แล้วก็ฝากไลค์ฝากกดไลค์ติดตามช่องเราด้วย นะครับอย่าลืม อ่า comebackcar ขอบคุณครับ